นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า วันหนึ่งกระต่ายป่าหัวเราะเต่าว่าขาสั้น และเดินเชื่องช้าเมื่อเต่าได้ยิน จึงท้าทายกลับไปว่า ถึงเจ้าจะวิ่งเร็วแต่ข้าคิดว่าถ้าเราลองมาแข่งกันข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้แน่ แต่กระต่ายป่ากลับมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอน มันจึงตอบตกลงโดยให้สุนัขจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อถึงวันแข่งขันกระต่ายป่ากับเต่าก็มาวิ่งแข่งกันเต่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้าแต่สม่ำเสมอ และไม่หยุดพักส่วนกระต่ายป่าวิ่งนำเต่าไปมากก็ชะล่าใจคิดว่าถ้างีบหลับสักครู่เต่าก็คงยังตามไม่ทันจนเวลาผ่านไปกระต่ายป่าสะดุ้งตื่นมองซ้ายมองขวาไม่เห็นเต่า จึงรีบวิ่งอย่างสุดแรงแต่ก็ช้าไปเสียแล้วเต่าได้มาถึงเส้นชัยก่อนและกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น